จากตีรังเมื่อกี้นะฮะขี่มาเห็นอีกรังนะครับ ไม่รู้ว่าโอเคหรือเปล่านะฮะสูงนะครับ ใหญ่กว่ารังเมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยวต้องมองหาช่องมองดีๆนะครับคิดว่าใช้ได้นะครับ ขึ้นมาแล้วนะ ดูท่าทางไม่เต็มนะครับ แต่ใหญ่นะ ขอน้ำครับผม ตั้งกล้องเสร็จแล้วนะจะลุยแล้วนะครับ หัวน้ำนะฮะ หัวน้ำใหญ่หัวน้ำใหญ่นะครับตัวหน่อยนะฮะ ได้หัวน้ำนะฮะ หัวน้ำเลย หัวน้ำใหญ่หัวน้ำใหญ่นะครับตัวหน่อยนะฮะ กับเกสรดอกไม้นะครับขอต้องเอาครับผม ขอตัดฮะ กับเกสรดอกไม้นะครับขอต้องเอาครับผม ขอตัดฮะ เสร็จแล้วครับผม เมื่อกี้ลองชิมน้ำหน่อยนะฮะ ออกขมนิดๆนะครับ ลงครับผม ตีเสร็จลงมาแล้วนะฮะ รังเมื่อกี้นะครับ ใหญ่นะครับ ใหญ่กว่ารังแรกที่ผมตีอีกนะฮะ ครึ่งค่อนตัวของผมเลยนะฮะ ถ้าเทียบกับที่มันยาวๆเต็มๆเลยนะฮะ เชิงกระดาษปาดทิ้งไป โอ้โห เยอะมากนะครับ ต้องเอานะฮะ น้ำออกหวานอมขมนิดๆอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ไปกินดอกอะไรมานะฮะ อันนี้3ลังนะวันนี้ได้ดีหน่อยนะครับ เฮ้ย2ลังนะฮะไม่ใช่3ลังนะ3ชิ้นนะครับ2ชิ้นใหญ่อยู่ข้างล่างนะฮะลังแรกนะครับแต่น้ำไม่ work เท่าไหร่นะฮะ แต่ลังนี้น้ำโอ้โหเยอะเหมือนกันเลยนะครับ ถือว่าได้ดีนะฮะวันนี้ได้อย่างนี้ทุกวันก็โอเคนะฮะ น้ำ4ขวด 3-4 ขวดนี่นะครับ มันก็อยู่ได้นะฮะ แต่ถ้าไปเจออ่อน เอาไม่ได้เลยนี่ก็แทบร้องไห้นะครับ <laughs> ใครก็ไม่อยากเจอแบบนั้นฮะอยากเจอแบบได้ใช้ได้เลยนะฮะ โอเคครับวันนี้มาไกลนะครับ เดี๋ยวขี่กลับแล้วนะครับจากที่ผมนี่ก็โอ้โหหลายโลนะฮะ45 กิโลประมาณนะฮะ อันนี้ผมกลับมามั่งแล้วนะผมไปวังปลาอ้าวมานะฮะปลามะค่านะครับตก70 โลนะฮะ ใครๆที่อยู่วังปลาอ้าวก็รู้นะฮะจากกำแพงไปวังปลาอ้าวนะครับ ตก70 โลครับโอเคครับผม กลับบ้านครับถ้าเจอก็ฟุกใหม่ตีอีกนะฮะ สวัสดีครับ